ข้าคงไม่มีใครมาแล้วนะพระเจ้าค่ะ
ไม่ถูกไม่ถูกเหรอไม่ถูกหรอก
ไม่ถูก
น่ากลัวต้องมีคนมาแน่
โอ้ย
รู้ได้ยังไง
ทำไม เสียงระนาดตีน้องแนงน้องแนงเนี่ยยังไม่ต้องเข้านั่งนี่
ออกไปต้อนรับสิ
กว่า กว่าฉันจะหาทางมาในเมืองได้และยากเย็นแสนเข็ญแล้วไม่รู้จักใครเลยเมืองออกจะกว้างขวางรู้จักอยู่คนเดียว
ไป เอ้ยไอ้น่าไอ้
อะไร
ไอ้ไอ้กูไอ้ไอ้ไอ้เวนน่ะ นั่งจังเลยลุกไม่ขึ้นไปรับแขกบางทีไป
แล้ว
มึงก็เข้ามาเป็นทหารใหม่ออกไปเถอะไปรับเถอะ
กูเต้นเหนื่อยแล้วมึงเต้นเปล่า
เว
แหมทำไมจะเต้นไม่ได้วะ
น
เออเอา
มาเดียวเวนเว้ย
เมียงูเพลินอะไรไม่เกินเมียงู
ไปราชกุเวงไปดู
เวน
อือหือ อีกสิ
เวนวะ
ดูรองเท้ากับเลิกกันล่ามั้งเว้ยทำไม
พ่อพ่อ
กูบอกได้ใช่ไหม ตอนนี้เรียกได้เข้าไปข้างในอย่าเรียกกูพ่อนะ
เออเออเวนเวน ไปเข้าข้างในใช่ไหม
บอกมีคนมาอีกพระเจ้าข้าจะมาทายปัญหาพระเจ้าข้า
จะมาทายใช่ไหมทางนั้นก็รีบเข้ามาเลย
ไปฟังอันโน้นเลยนะ
คนสุดท้ายเลยนะไม่ให้ใครตอบเลยนะ
อ้าวเฮ้ย
อะไร
ดำดงมาอยู่นี่แล้วเหรอ
ไม่ใช่ดำดง
เหรอ
ไม่ใช่ฉันวาสี
โอ้สี
โอ้โห นั่งกันแอบเลย หวัดดีจ้ะเจ้า
โอ้เดี๋ยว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 
ตัวอะไรวะ
ทำไมรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วเอารองเท้ามาถือดูที่เนี่ยฮะ
เออ
แล้วถือทำไม
ก็กลัวรองเท้าหายไง
ไม่แหม่
คนเยอะ
ในเมืองจะมาหายเขามีกันทุกคนเนี่ย
เออ
ถ้างั้นฝาก ฝากไอ้นี่ไม่ได้หน้าตาล่องแหลกไว้ใจไม่ได้
อ้าว
ดูที่นั่นดูมันว่ากู
เออ
เออมึงก็ทำลอกแรกจริง
ถ้างั้นฝากเจ้าไว้ก่อนแล้วกัน
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
นี่บ้านนอกแน่เลย
เธอเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรเนี่ย
หม่อมฉันวาสี
วาสี
จ้าหวัดดีจ้าหนออ่อน
เออ
หวัดดีจ้าหนออ่อน หวัดดีจ้าหนอแก่
อุ้ย
นี่เดี๋ยวเจอหน่อกูแล้วมึงไป
หวัด
อีเวนถ้าจะคลุมหน้ากูอยู่แล้ว
หวัดดีหนอเหี่ยว
เออเออเออมันเห็นว่ะ
เออแกไปให้มันเห็นได้ไงอะ
ตอนกูไปเยี่ยวมั้ง
เจ้า
เดี๋ยวก่อนวาสี การเข้ามากิริยามารยาทเจ้าเนี่ยไม่มีพ่อแม่สั่งสอนมันหรือไงฮะลูกเต้าเราใครเนี่ย
พ่อ พ่อเหรอเพคะ
ใช่
พ่อแต่ก่อนเคยมีเพคะ
เอา
แต่ตอนเนี้ย พ่อตายเมื่อเช้าเผาไปเมื่อวานแล้ว
เอาพ่อตายแล้วเหรอ
พ่อตายแล้ว
เป็นอะไรตายอ่ะ
โถชีวิตอนาถวันวัน ไม่อยู่กับใครอยู่กับหมา เอาข้าวเอาน้ำข้าวไปขุนหมา
เออ
ไม่รู้ขุนอีท่าไหนกัดกับหมาให้เจี้ยวเลย พักเดียว ตายคาที่ เผาไปแล้วเจ้าค่ะ
นี่พ่อเจ้าถูกหมากัดใช่ไหม
ถูกหมากัดตายไปแล้วเจ้าค่ะ
โอ้
เจ้า
ว่ายังไง
แล้วจะให้ข้านั่งตรงไหนเนี่ย
ตามสบายเลยตามสบายเลย
เอ้า ก็คนอื่นเขาก็นั่งกันได้ในที่เยอะแยะอยากนั่งไหนก็นั่งไปสิ
ก็มันไม่มีที่นั่งแล้ว
อ่ะแล้วจะเอาอะไรก็ที่นั่งเยอะแยะเนี่ย
แล้วก็องค์เก้าอี้ไม่มีไง
เรื่องเยอะจริงๆเลย
อ่ะท่านราชครูเวนแปลเก้าอี้มา
ไอเวนลุกดิ
พวกมึงละขี้เกียจเดินจริงๆเชียวนะ
มึงนี่เออจริงๆเลย ให้แม่งน้ำมึง จะได้ยุบ
ใช้อีเวนมาให้กูหนักใจบอกแล้วไม่มาให้มา อืม อืม อืม
แล้วนั่งยังไงล่ะ
ก็นั่งเยอะ
นั่ง นั่งไปเถอะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาสวัสดีเจ้าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหดู
นี่ ลุกก่อนเลยเธอมานั่งอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
อะไรล่ะเจ้า
แหมมึงนั่งเป็นรถผ่าซีกเลยเนาะ
ก็จะให้ฉันนั่งยังไงอะ
อีเวนแหกขาซะตกใจกันหมด
นั่งอย่างนี้ถูกไหม
แล้ว
ไม่ถูก
ไม่ถูกจะมานั่งอย่างนี้ได้ยังไงมันน่าเกลียด
เดี๋ยว นั่งอย่างนี้ไม่จะโถไม่ได้รู้เรื่องเลย
โอ้พระองค์โตนี่ตกใจพระองค์เล็กก็ตกใจพระองค์กลางน่ากูชอบนั่ง
แล้วข้าจะนั่งยังไงล่ะ
นั่งเออตบ
เอาตามสบายอะตามสบายอะ
ตามเออ
คือไปนั่งข้างบนแล้วอีเวนนั่งโคลมหาเจ้า
โอ้โอ้ แล้วเขาไม่บอกว่ะ
โง่จริงเลยลูกเวนบอกแล้วไม่ให้มาไม่ให้มา
เอาเฮ้ย
อะไรแล้ว
ไปนั่งข้างบนอย่างนั้นได้ยังไง
นั่งข้างบนไม่ได้นั่งไงเล่า
ก็ แล้วแต่เธอที่เธออยากจะนั่งยังไงเธอก็ทำเอา
ตั้งเก้าอี้นั่งดีๆเออ
เอา
โอ้โห
เอ้
เฮ้ย
ยเอ้ยเอ้ยหนู
อะไรกันเล่าเฮ้ย
พวกนี้ได้เยี่ยวแปดรูเลย
ก็เขาไม่รู้นี่
เดี๋ยวนะ ไอ้บ้านมึงพูดอะไรมึงเนี่ย
ก็นั่งดูดิไหม
แกนี่สรรหาคำมาพูด
นี่ ถ้าจะสนทนากับเจ้าก็นั่งอย่างนี้เขาข้างนี้แต่ถ้าหากว่าจะหันหน้ามาทางนี้ก็นั่งอย่างนี้
เออ
ไม่รู้ลูกเต้าเราใคร
แต่แกเอื้ออยู่ไหมไม่บอกค่ะล่ะ
โถพ่อมึงดีแล้วหมากัดตายอ่ะ
เออดีนะพ่อค่ะหมากัดตายไปแล้ว
เออ คงโง่โง่ติดมึงเปล่า โถไอ้พ่อเฮีย
อุ้ย
เจ้า
เอาละจะเข้ามาทำไมมีธุระอะไร
หม่อมฉัน จะมาตอบคำถามเพคะ
รู้เหรอว่าเขาไม่งานตอบคำถาม
เขาตอบไปแล้วนะระบำจำบ้า เออ